ก็เดินทางแล้ว
ทุ่มสิ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิมากิน ส้มเนาะพี่น้อง กินหมากม่วงพี่น้อง กินหมากม่วงอยู่เซกองเนาะตอนนี้เนาะมันร้อนเกินไปนะ มาได้พี่น้องเด้ออันนี้ แจ่วครับ สุดยอดเลย หมากม่วงเก็บใหม่ๆเลย มาเลยมากินนำกันเลยพี่น้อง มันจะอะไรอ่ะ คำแรก สุดยอดเลยพี่น้อง มาได้พี่น้องเด้อ มะม่วงสำนีพอดีแซ่บครับพี่น้อง
มูสิละ
เก็บมะม่วง
ฮะ
เก็บมะม่วง
บ่เก็บ
ส่วนลุง
โอ้ม
จักเด็กไปบ่ฮู้คือกัน
นะ
แล้วก็บ่ฮู้คือกัน
เอาพี่น้องพี่น้องพี่น้องนี่ว่าละ
หมา
นี่เหรอ
เนาะ สิออกเมื่อแล้วบัดนี้
กินสองโมงก็บอกให้เด้อหับ
เออ
รถอยู่ปะง่ายปะหับง่าย
คนกันแหละ กูกันขี่รถตอน ตอนแดดอันนี้กูอันนั้น กูนอน กูกับสาวจันลงแต่เมือง
ขอบเสา
เกือบไปโค้ง เกือบกูตำหลักมาหลายบอกเลยสาวจันมึงฮู้ยังเด้อ
ครับ ก็ออกมาด้วย
นั่งดีๆสิ
อร่อยมากครับ น้องมาเลเซียโกงอากาศมันร้อนเลยพี่น้องมาตามเคย มาเจอกับเป้าดำ ตามเคยเนาะดนๆเทือ
ดนๆเธอนึงสิได้เจอกันเพราะว่าเพิ่นไปเรียนอยู่เวียงเนาะพี่น้อง
แซ่บ มาเด้อกินส้มกินส้มกินส้ม
เจ้าอยู่บ่
ฮะ
ไป
เอื้อยยังเอ่ยเพื่อยัง
แม่แล้ว
เออแล้วอยู่บ่
เพิ่น เราไปสวนอยู่อยู่ลุม
เอาปลาดุกมาส่งบ่
อีหยังก็
อีหยังเนี่ย
เอาปลาดุกมาให้แล้ววะ แล้วไปพุ่นบ่แล้วพี่
บ่นะหันได้อยู่ลุ่มหันส่วนลุ่ม
ไก่เนี่ย
เออไปเอาหน้าเลยติ
โทรเอา
เออโทรก็โทร
ส้มกินส้มเอาให้
ส่งอีซะ ม่วงบ่
แม่น
บ่ดำแซ่บจะหลุดกับบ่ดำ
ไปสิ เราสิไปลุ่มบ่
เออเออ ไปอยู่หลังจะนี่
ก็โทรแล้วสิไปยังอีกหมู่
เออใช่แหละเด้
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ
แมนแมนเอาปลาดุกมาส่งเพิ่น
โอ้ยทางผิดอีก
เลยเลยคิดว่าปลาดุกมาส่งเลย เออพอดีแหละ
ไปใส่คนละ มาออกละกู
บ้านจุ่มมันจึง
เกมเดินทาง เตะบ้านนะตอนแรก
พาเฮาก็ได้
ฮัลโหล โอ้เออได้ได้บ่เป็นหยังได้ว่าจังซั่นเออเอออ่ะ เอาเมียนไว้เพิ่นเนี่ย ว่างให้มันไปตามันตาย
ปลาตายเลยไปจ้ะ
บ่ เอาเมียนไว้แล้วเด้อ
จะโอน
ฮัลโหล
จ่ายเงินเหรอ
ย่างย่าง
ขอบใจขอบใจยัง
มันใจเองเหรอ
เอาเงินโอนบ่ช่วย
โอ้ยย่างดีแล้วเนาะ
เอ๊ะ นอนอยู่
จากมันดีอยู่ไส
ไม่ได้โอน
ก็สำคัญเลยกัน โอ้ยเผ็ดเผ็ดเอ้ย
ครอบตาบรรโจมาดูอยู่อยู่ครอบตาเงิน
เจ้ากระพิมพ์เตี่ย
บ่มีนะ
เขื่อนไอมูล
อาโจมของเรากับหลอกของเรา
พิมพ์บางๆสม ดูลุ่ม เลื่อนให้มันสุด อันเด
บ่มีนักโจมมันจึงมันออกเอง
ตึกจึงตึกจึง
บานตั้งเจย
คำสุดท้ายเด้อพี่น้อง บ่ไหวแล้ว ใส่เผ็ดหลายเลย มามาพี่น้อง
ก็ยังแต่รักโจมเราคดีพิมพ์
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะ บ่ไหวแล้ว จะได้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อไปเป็นกำลังใจในคลิปต่อไป บายเจอกันในคลิปต่อไป